โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับว่า เมื่อคืนนั้นมีคู่ไหนน่าสนใจและน่าติดตามกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube คลิปฟุตบอลรอบโลกให้กับทางเราด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับโอเคไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันก่อนเลยนะครับคู่สุพรรณบุรีเอ็กกับทางด้านคู่เชียงรายนะครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับโบลิเทโรครับพ่ายกับทางด้านตราดอยู่ในตราด เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง <coughs> สมุทรปราการซิตี้ครับพลิกล็อกเอาชนะการท่าเรือครับไปหกประตูต่อสามนครราชสีมา เอฟ ซี ครับเอาชนะทางด้านระยองไปสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลีดยูไนเต็ดเอาชนะเบิร์นลี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เวสต์แฮมครับเสมอกับไบรตันไปสองประตูต่อสองลิเวอร์พูลครับเสมอกับเวสต์บรอมวิชไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและวูฟแฮมตันครับเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดมีสามสิบสองแต้มตามมาด้วยอันดับสองครับเอเวอร์ตันสิบห้านัดยี่สิบเก้าแต้มอันดับสามเลสเตอร์ซิตี้สิบห้านัดยี่สิบแปดแต้มอันดับที่สี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบสี่นัดมียี่สิบเจ็ดแต้มอันดับที่ห้าท็อตแนมฮอตสเปอร์สิบห้านัดยี่สิบหกแต้มอันดับที่หกแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสี่นัดยี่สิบหกแต้มอันดับที่เจ็ดแอสตันวิลล่าสิบสามนัดยี่สิบห้าแต้มอันดับที่แปดเชลซีสิบห้านัดยี่สิบห้าแต้มอันดับที่เก้าเซาท์แฮมป์ตันสิบห้านัดยี่สิบห้าแต้มอันดับที่สิบครับเวสต์แฮมสิบห้านัดยี่สิบสองแต้มอันดับสิบเอ็ดวูฟแฮมป์ตันสิบห้านัดยี่สิบเอ็ดแต้มอันดับสิบสองลีดยูไนเต็ดครับสิบห้านัดยี่สิบแต้ม อันดับสิบสามนิวคาสเซิลสิบสี่นัดสิบแปดแต้มอันดับที่สิบสี่คริสตัลพาเลซสิบห้านัดสิบแปดแต้ม อันดับที่สิบห้าอาร์เซนอลสิบห้านัดสิบเจ็ดแต้มอันดับที่สิบหกไบรตันสิบห้านัดสิบสามแต้มอันดับสิบเจ็ดเบิร์นลี่สิบสี่นัดสิบสามแต้มอันดับสิบแปดฟูลแลมสิบห้านัดสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สิบเก้าเวสต์บรอมวิชครับสิบเอ็ดนัดเอ่อขอประทานอภัยครับสิบห้านัดมีแปดแต้มและอันดับที่ยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับสิบห้านัดมีสองแต้ม สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับก็จะมีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่แค่หนึ่งลีกด้วยกันนะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยคู่แรกแข่งเวลาสี่ทุ่มนะครับคริสตัลพาเลซจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็คู่ถัดมาเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าและคู่ดึกเลยครับตีสามครับเอเวอร์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ